Highpass Asset สวัสดีค่ะวันนี้เราพามาชมบ้านที่หมู่บ้านเสนาวิลล่าหนึ่งคู้บอน ยี่สิบเจ็ด แยก ห้าสิบ นะคะ หลังนี้มีพื้นที่ สิบหก ตารางวา สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ถนนหน้าบ้านกว้างนะคะ ไม่แออัดค่ะ โรงรถนะคะ เราปูกระเบื้องให้ใหม่ ต่อเติมหลังคาโรงรถนะคะ สามารถนำรถเข้ามาจอดใน เรามาดูส่วนของห้องโถงกันค่ะ ห้องโถงเราแถมโซฟา แถมชั้นวางทีวี แถมโต๊ะทานข้าว ฟรีผ้าม่านตัดใหม่ให้ทั้งหลังเลยนะคะ ฝ้าเราทำเป็นฝ้าหลุมนะคะ ติดตั้งโคมไฟระย้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของครัว ครัวนะคะ เราต่อเติมเคาน์เตอร์ครัวพร้อมใช้งานกันเลยค่ะ เรามาดูชั้นสองกันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนหน้านะคะ มีระเบียง เราปูพื้นแกรนิโตให้ใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ แล้วก็ห้องถัดไปก็จะเป็นห้องนอนหลังนะคะ ห้องนอนหลังเราก็เปลี่ยนมีเนียมบานเลื่อนให้ใหม่ ห้องนอนกว้าง โปร่งสบายเลยนะคะ ใครสนใจนะคะนัดชมบ้านได้เลย ตามเบอร์ที่ขึ้นได้เลยนะคะ